รักษาไว้
อนุรักษ์
อนุรักษ์ไว้ให้คนให้ถ่ายตามสะดวกก่อน
สืบสานอาหารพื้นเมือง ดูมันเหมือนมีเครื่องเยอะนะเจ้าแต่ว่าจริงๆแล้วง่ายค่ะ
นะ มันไม่ได้ยากเนาะ
เดี๋ยวนะเจ้า
ของกิน
แต่แล้วเมนูตำจิ้นแห้งไม่ได้เป็นเมนูที่วัฒนธรรมบอกนะคะว่าเป็นรสชาติที่มันขาดหายไป แต่ถ้าไปพอก็คือของบ้านกับของรู้จักวันนี้ท่านผู้ว่าก็เลยเชิญท่านสื่อมวลชนมากินข้าวตัวกันแล้ว
เจ้า
เมื่อกรมส่งก็คือเดี๋ยวเรามาชิมมากินกันเลยนะ
เจ้าเดี๋ยวจะให้เชฟเปิ้ลทำให้ดูนะเจ้า
อ่ะ นะ
เครื่องเทศลาบนะเจ้า มันเป็นภูมิปัญญาอาหารของล้านนานะเจ้าที่เป็นเครื่องเทศต่างๆเจ้า เอาเลยอันดับแรกก็
เริ่มด้วย ทำให้ดู เวลาลูกค้าสั่งเนี่ยจะให้เขาเลือกเลย
ต้องต้มก่อนเจ้า
ใช่ไหมว่ามีจิ้นอะไร ที่เรามีหมูมีเนื้อเนี่ยคือเนื้อวัว
เจ้า เจ้า
ด้านไหนเนื้อควาย
วัวก็ได้ควายก็ได้เจ้า
อ๋อลูกค้าต้องสั่งว่าจะเอาเนื้อวัวหรือเนื้อควาย
ไม่ต้องค่ะ
ไม่ต้อง
ทานได้อร่อยเหมือนกัน
แม่จัดให้เลยถ้าเนื้อก็
ค่ะเพราะจิ้นควายจะเป็นที่นิยมมากกว่า วิถีคนเมืองเขาต้องตำคือมันฟูก่อนนะเจ้าก่อนจะเอามายำเพราะว่า เมืองอันนี้คือน้ำพริกที่เราทำมาจากเครื่องเทศ
อ๋อทุกอย่างเนี่ย
ทุกอย่างเนี่ยมาอยู่
ทำมาเป็นแบบนี้ อย่างนี้ลงมาเป็น
ค่ะ
ผลิตอะไร
น้ำพริกลาบ
น้ำพริกลาบ
<laughs> ใช้ทำลาบได้ตัวเอามายำจิ้นแห้งได้ตัวนะเจ้า
เนี่ยดูแห้งแบบนี้เดี๋ยวให้เขาดูนิดหนึ่งนะ
เพราะว่าเจ้าอันนี้ดีบีนะเจ้า
ครับ
เค้ก ยำใส่ผักเราเตรียมช้อนให้จิ้ม เทวาง
ตำจิ้นแห้ง นี่คือเสร็จแล้ว
ตำจิ้น
ตำจิ้นหมู อ๋อเวลาลูกค้าสั่งเราก็ ถ้วยนี้เลย 30แล้วคุณแม่ถือ หน้าตาแบบนี้ขาดเข้าไปกับเราเลยเนาะ เอาไหมเอาเลยนะลองก่อนนะครับ
ตามขนาดแล้วเจ้า นัวนัว <laughs> มันเนาะแล้วก็เครื่องเทศมันก็ถูกไปอะเจ้า ต้องถึงเครื่องเทศ
เครื่องเทศมันเข้าในเนื้อเราใช้คำว่านี่คือซอฟต์พาวเวอร์เรื่องอาหารเหนือนะครับ เมื่อก่อนเรารู้จักข้าวซอย ขนมจีนน้ำเงี้ยว ลาบหมูคั่ว น้ำพริกหนุ่มแคบหมูอะไรต่างๆเยอะแล้วแต่ถามว่าอาหารเหนือมีเท่านั้นเหรอไม่ใช่ครับ
อื ม
ในช่วงนี้เราได้ยินเรื่องที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมเขา ประกาศว่าแต่ละจังหวัดมีอะไรบ้างอาหารที่อาจจะ ถูกลืมไปหรือเลือนหายไป ที่เชียงใหม่นี้ก็คือตำจิ้นแห้งนะครับ
เจ้า
แล้วก็ อยากจะพามาดูว่าตำจิ้นแห้งที่ถูกลืมหายไปเนี่ยลืมจริงเปล่าก็พามาที่ครัวเพชรดอยงาม ไม่ได้หายครับคุณแม่เจ้าของร้านเนี่ย บอกว่าทำขายอยู่ทุกวัน แต่ว่าเราอาจจะรู้จักกันน้อยนะครับ อันนี้ผู้ว่าก็เลยพา มาดูว่า มันคืออะไร